สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมาดูรถครับ ก็คันเก่าจะคืนเข้าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวคันนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับทุกคน สิ่งที่ผมคันที่ผมดูไว้จะประมาณรุ่นนี้นะฮะ ครับผมอ่าสวัสดีครับผมอันนี้
ครับ สวัสดีครับ
น้องก็เป็นคนขายเนาะ
นะครับ ผมจาก Big Auto นะครับ วันนี้ present รถนะครับ ก็จะเป็น
อืม
Toyota นะครับ ตัว Smart Cab ทีนี้
ฮะ
เรามาไล่ดูโครงสร้างนะครับ พอรถที่ Big Auto เรารับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันด้วยใบ
ครับ
cer รับรับประกันด้วยเอกสารเลย ดูยังไงนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยคือฝากระโปรงเนี่ย
ครับ
นะครับ
ฝากระโปรงฮะ
เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเคาะพี่
ฮะ
เปิดดูไปเลยน็อตเนี่ยนะครับ
ฮะ
เวลาทำสีมาจากโรงงาน มันจะต้องเป็นสีแบบนี้นะครับไม่มีรอยแกะถอด
อืม
ไม่มีรอยเครื่องมือ
ครับ
นะครับ นี่คือไม่เคยถอดทำสี
อ๋อ
นะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องมานั่งเคาะ เราไล่ดูสีก็ได้พี่
ฮะ
นะครับ อย่างที่สองนะครับ ในส่วนของโครงสร้าง
ครับ
ชิ้นนี้นะครับ มันจะมีน็อตแบบนี้พี่
อืม ฮะ
นะครับ ซึ่งน็อตแบบนี้จะต้องไม่แกะไม่ถอดนะครับ นั่นก็คือชิ้นข้างนี้ทั้งชิ้นนะครับ
อ๋อ
นี่คือก็ไม่ได้ถอดทำสี
ครับ
นะครับ ถ้ามีรอยแกะถอดมา สันนิษฐานได้อาจเบียดเบา
อืม
นะครับ ดูตรงไหนเพิ่มเติมดูด้านในครับ ซับในเนี่ย มันปั๊มคือโครงสร้างขึ้นมาเป็นชิ้น
ครับ
นะครับ เราดูว่ากลมเป็นกลมเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมไม่มีรอยเคาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มาต่อที่อาร์คเชื่อมที่คานหน้า
ครับ
นะครับ อาร์คเชื่อมต้องอยู่ครบ ไม่มีรอยเชื่อมเพิ่ม
ครับ
นะครับผม แล้วก็มาต่อกันตรงคานกลางนะครับ
อืม
ไม่มีแกะไม่มีถอดน็อตเดิม ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ดูได้เลยนะครับ จะมีอาร์คเหมือนกันเลย
อืม
จะต้องไม่มีรอยเชื่อมเพิ่ม
ครับ
นะครับ แล้วด้านในก็คือไม่มีไม่มีไม่มีเคาะไม่มีทำ
ครับผม
นะครับ sealer เดิมอยู่ครบ
ฮะ
นะฮะ ส่วนคานด้านหน้า เรามองไปก็เห็นครับ
อืม ครับ
เนี่ยครับ ก็เป็นคานตัวชิ้นใหญ่ด้านล่าง
ครับ
นะครับ ส่วนไอชิ้นเนี้ย ถามว่ามีทำมาบ้าง มีถอดทำสีมาบ้างเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เพราะมันคือการชนพลาสติก
อืม
นะครับ เวลาเขาเคลมเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนทั้งชิ้น
ครับ
นะครับ จิ้มเบาบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับผม
ส่วนโครงสร้างตัวรถ
ฮะ
นะครับ
อ่ะตอนนี้กำลังจะหารถมาใช้สักคันครับทุกคน มาดูว่าคันนี้ตอบโจทย์ผมได้ไหมนะฮะ แต่ดูแล้วก็โอเคสวยฮะ
ดึงดูไปเลยครับพี่
อ๋อ
ชิ้นนี้นะครับ มันคือโครงหรือตัว part body ตัวตัวตัวรถแล้ว
ครับ
ซึ่งไอ้รอยอาร์คเชื่อมพวกนี้มันจะเป็นรอยเชื่อมจากโรงงาน
ครับ
นะครับ เวลาซ่อมเวลาแก้เนี่ย อาร์คเชื่อมมันจะหายไปหรือว่ามันจะไม่ไม่ปกติเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
อืม
นะครับพอชิ้นนี้มันปั๊มขึ้นมาทั้งชิ้น แล้วก็มาเชื่อมประกบด้วยหุ่นยนต์
ครับ ครับ
นะครับ แบบนี้นะครับ คือเหมือนกันสองฝั่งสันนิษฐานได้คือเดิม
ครับ
นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของพวกเลขไมล์หรือในส่วนของสภาพตัวรถนะครับ
อืม
เลขไมล์เรา confirm ให้นะครับ จากศูนย์โตโยต้าเลย
ไม่แท้
ไมล์แท้ นะครับ
คันนี้คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้วฮะ
ดูไปเลยพี่
อ่ะขออนุญาตเข้าไปนั่งหน่อยนะอ๋อ ดูครับทุกคนครับผมจะนั่งได้ไหมดูดิอ่ะ เอาขึ้นได้กันได้ตอนนี้ อ่ะได้ฮะอ่ะ
จึ๊บไม่สุด
ครับผมอ่ะ อืม เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้ฮะ
แปดพันแปดร้อยโลครับ
อ๋อ แปดพันแปดร้อยโลค่ะ ถือว่าสภาพก็ยังถือว่าใหม่อยู่เนาะ รถนี้ประมาณกี่เอ่ออายุประมาณกี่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 เดือนแล้วฮะกี่ปีแล้ว อ่ะนี่ก็เสียงเนาะ อืม เสียงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็น ก็เป็น ลำโพงสี่ทิศทาง นี่ครับทุกคน อ่ะ ก็เป็นเสียงมาตรฐานนะครับ อ่ะ
รถคันนี้ออกศูนย์โตโยต้านะครับ เดือนสิบปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อเดือนสิบสองพันยี่สิบเอ็ด
รถไม่กี่เดือนเองพี่ รถการันตีสักปีหนึ่ง
อ๋อ อืม
นะครับ warranty ศูนย์ นะครับ อยู่ครบใช้งานต่อได้ เพราะไม่ใช่รถมีปัญหา สามปีแสนโลนะครับ
ครับ
มีปัญหาพี่วิ่งเข้าศูนย์ได้เลย
อืม ราคาที่ติดมาเท่าไหร่นะคันนี้
ราคา presale ราคาพิเศษคันนี้อยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับพี่
ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ เป็น presale เลย เพราะตัวเซลล์ไม่มี margin ผมกล้าคุยตรงนี้เลย
อืม
<laughs> เซลล์ที่นี่ไม่มี margin
ครับผม
นะครับ
สภาพก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ อันนี้ไม่มีสตาร์ทมือเนาะไม่มีสตาร์ทปุ่มสตาร์ทเนาะ
อ่า มันเป็นตัว mid เป็นตัวกลาง
เป็นตัวกลาง
ใช่ มันเลยจะเป็นกุญแจบิดสตาร์ทครับ
อ๋อ
ก็จะหายไปในเรื่องของ Cruise Control นะครับแล้วก็ตัวมัลติมีเดีย
ฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบ อ่า บิดเร่งธรรมดา ไม่ใช่ออโต้
ไม่ใช่ออโต้
ครับ ก็เป็นสเปคตัว mid Smart Cab นะครับ
ครับ อืม ทำไมเจ้าของเขาก็ปล่อยฮะเพราะอะไร
โอ้ หลายเหตุผลเลยพี่ แต่โดยส่วนใหญ่นะโดนยึด
แต่แต่ไม่ใช่รถอุบัติเหตุใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอน
รถส่วนใหญ่โดนยึด แจ้งตรงนี้แหละ โดยส่วนใหญ่โดนยึด
อ๋อ โดนยึดมา
ใช่ แล้วผมก็ไปซื้อต่อจากแบงก์มา
อ๋อซื้อต่อจากแบงก์มา คันเก่ายืมญาติขับอยู่นะฮะ
ของผมก็ออกได้ทุกอาชีพครับ มีทั้งหมดสิบแบงค์สิบเงื่อนไขสิบธนาคาร
อืม เห็นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะหกอะไรนะเห็นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะหกอะไรจะ
หนึ่งจุดหกเก้าสำหรับยอดจัดไฟแนนซ์ไม่เกินห้าแสนพี่
เออ อ๋อ
นะครับ แต่สำหรับลูกค้าประวัติดีนะ
อืม
เป็นผ่อนสั้นสามปี
ครับ อ่ะ ปิดได้ก่อนก็ได้อ่ะเอ่อ แล้วถ้าเป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูเนี่ย ของตัวนี้มีมีตัวไหนบ้าง
ตอนนี้รถไปหมดแล้วครับพี่
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหม
ใช่
สี่ประตูของตัวนี้ไปหมดละ
ครับ หมดแล้ว รถผมสภาพแบบนี้ทุกคัน
อืม
รถเลยจอดไม่นานครับ
โอ้ อ๋อ ครับ
สี่ประตูที่เพิ่งออกไปก็ไม่หลักร้อยหมดเลย
อืมหลักร้อยหมดเลย
หลักร้อยโลครับ
ครับผม นี่ฮะ รถในศูนย์เขาเยอะมาก แต่สนใจคันนี้แหละที่ตั้งใจมาดูคือคันนี้
ครับ
เพราะว่าเห็นแล้วก็ไม่ไม่เยอะ ไม่ไม่เยอะแล้วก็ แล้วถ้าผมเอาไปตรวจศูนย์เนี่ยต้องไปทำยังไงบ้าง
เอาเลขตัวถังไปเลยครับพี่
เอาเลขตัวถังไปตรวจศูนย์เนาะ
ครับผม
อืม
ถ่ายเลขตัวถังไปได้เลย
เลขตัวถังไปได้เลยเนาะ นี่ใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะทุกคนครับ ดูฮะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน มือสองปีใหม่นะครับ รถเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะฮะที่ผมจะมาดูวันนี้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ แล้วเงื่อนไขการดาวน์ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่
จัดได้ตั้งแต่ฟรีดาวน์ครับ แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวลูกค้า
โอ้
นะครับ
ฮะ ก็ว่าจะมาฟรีดาวน์นี่แหละวันเนี้ย
ดันได้หมดทุกเคสนะครับ แต่ขอคุยประวัติกันตรงๆ
เออ
ขอคุยประวัติกันตรงๆดันได้หมดทุกเคส
ได้ปลด อ๋อ
นะครับ
ฮะ ว่าจะมาฟรีดาวน์ทุกคน
เงื่อนไขก็เป็นไปตามเครดิตของตัวลูกค้าพี่
เนาะ
แต่จัดพิเศษสุดให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้ว
อืม แล้วเราไม่มี book bank ไม่มีอะไรเราไปเข้าศูนย์อะไร
อ๋อ โตโยต้าปีใหม่ๆ ไม่มี book service แล้วครับ
ทุกเออไม่มี service ละเขาจะมีประวัติในในศูนย์ในศูนย์ของเขา
ในศูนย์มันเป็นประวัติออนไลน์ ผมถึงบอกว่าเลขตัวถังพี่ถ่ายไปได้เลย แผ่นเพจพี่ถ่ายไปได้เลย
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวผมเอง เอ่อ ตัวบริษัทเองตรวจสอบโครงสร้างเสร็จ
ฮะ
รถจะถูกส่งเข้าไปตามศูนย์แต่ละยี่ห้อครับ เพื่อตรวจเช็คประวัติ
อ๋อ
ตรวจเช็ค เอ่อ การ maintenance
ฮะ
เรื่องเลขไมล์นะครับ ทุกอย่างเรา confirm ให้หมด
ครับ
ลงเป็นเอกสารให้ชัดเจนครับ
ครับ โอเค ได้ครับ ก็ นอกจากคันนี้ แล้วคันที่อยู่ข้างหน้าล่ะ
อ่า คันที่อยู่ข้างหน้าไมล์หมื่นหก
หมื่นหก เป็นที่ว่าทะเบียนจังหวัดแพร่เนาะ
ตัวเอ่อ ทะเบียนต่างจังหวัด
อืม
เราเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ แต่เป็นทะเบียนรันตามระบบนะครับผม
อ๋อ รุ่นเดียวกันใช่ไหมมิ
รุ่นเดียวกัน Smart Cab
รา
Revo Mid
ราคาเท่ากัน
เหมือนกัน ราคา เดี๋ยวดูให้ รถ
ฮะ
รถผมเยอะ
อ๋อ นี่ครับทุกคน คือดูผ่านเพจเนาะ แล้วก็ เห็นรถปีใหม่นะครับ แล้วก็ไมล์น้อยนะฮะ ก็เลยมาดู
อ๋อขอโทษทีครับ แจ้งรุ่นผิดตัวนี้
นี่ครับ ทุกคนกำลังตัดสินใจอยู่ฮะ
นี่ฮะ อยู่ที่ก้านเนี่ย
ครับ
เห็นไหมครับ มันจะมีออโต้ละ เป็นไฟออโต้นะครับกับปัดน้ำฝนออโต้
ครับ อ๋อ คือเราไม่ไม่ต้องตั้งอะไร คือถ้ามีฝนตกนะครับ ปัดให้อัตโนมัติเลย
ครับเอ่อมัน มันจะมีจังหวะของมัน
เออ
ตรงเนี้ย
ครับ
นะครับ เราต้องยกขึ้น ขั้นหนึ่ง มันจะอยู่ในตัวออโต้แล้วเราตั้งปรับเอา
ครับ อ่ะ ทุกคนครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ